ซี่มานี่
เรียบร้อยเลย
เหมือนมากเลยเขาทำได้ไงพ่อบอม
งับ
ลองเทปบอก yimyam TV อะไร
ยิ้มแย้มหนูยิ้มหนูยิ้มหนูยิ้มคะ
นี่
มานี่ก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
นี่ไงหัวสีแดง
แม่ปุ๋ยมี
อุ๊ย
จิ้งจกมาให้ซีซี่เลม่อนเดี๋ยวแต่ตอนนี้ซีซี่เลม่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวซีซี่เลม่อนอ่ะจะได้กลิ่นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะซีซี่เลม่อนตอนนี้ อยู่ในบ้าน
ไปเร็ว ไปเร็ว
นั่นยังกับรู้เลยอ่ะ
รู้เลยอ่ะ
ถ้าไม่รู้ยังไม่ได้เปิดซองเลยนะ
ทำไมเห็นแม่ปุ๋ยซิบซิบซิบไปหาเลยอ่ะ
ไม่รู้มันก็ไม่รู้เพราะว่าแม่ปุ๋ยยังไม่ได้เปิดซองเลยนะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งค่ะเอาต้องมานี่ก่อน ให้เขาดูก่อน
โนไม่ใช่ของหนู แต่กินไม่ได้ซี่เลย กินใบไม้ของลุง
นี่ ดมซีซี่ ซีซี่ซีซี่
ตัวเตี้ยเกิน
ซีซี่โอ้ซีซี่ลงเลย ซีซี่
ลงไปลงไปลงไป
ขึ้นบนโต๊ะเลยนะ แล้วแต่ใครไปก็ไม่ได้กินนะแล้วแต่แล้วแต่ เริ่มได้กลิ่นหรือเปล่า
เฮ้ยคืออะไรอ่ะมาเร็ว
อันนี้ยังไม่เปิดอ่ะเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อน
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวพ่อช่วยเปิดให้
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งกินนะเอาหนูอย่ามาโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ให้ปุ๋ยดูก่อน
มันคือ
เฮ้ย เหมือนจิ้งจกมากเลย เดี๋ยว
อันนี้
เลยนะซี่มาซี่มานี่ซี่มานี่
เรียบร้อยเลยกลัวที่ไหนล่ะ
กลัวที่ไหน ซีซี่ตรงนี้ซีซี่ โอ้โหไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลย โอ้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 ระวัง
นั่งลงคอย คอย คอย
เอาไปล้างก่อน
ทุกคน เหมือนมากเลยเขาทำได้ไงพ่อบอม ทำมาจากอกไก่นะ
เร็ว ดูสิคอย คอย
ซีซี่มันเป็นจิ้งจกนะมันเป็นจิ้งจกนะ
คอย จะรู้ไหมล่ะคอย
มันเป็นจิ้งจกนะ อาจจะเป็นประจำที่ก่อนเลยโอ้ไม่เอาหนูยิ้มอย่างนั้นแหละพ่อบอม
<laughs> เฮ้ย คอย
พออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แหละ
คอย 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 คอยคอยนะคอย
ไม่นะ
เอา เอา
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นจิ้งจกนะกินจิ้งจกไปได้ยังไงซิซี่เลมอน
ไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะที่จบที่เจอ
มาแล้ว
เพื่อนๆนะคะที่
ยังไม่ทายเพื่อนซ่อนไว้ตรงไหนของหลังซิซี่
ดูอยู่ก็อยากได้มันเป็นนี่
ขนมไก่นิ่ม
ปัชชี่บอส
ขนมไก่
ขนมไก่นิ่มรูปจิ้งจก
เนื้อไก่แท้ๆเห็นไหม
สำหรับสุนัขและ น้องแม่อุ้ยกินได้ทั้งแม่กับน้องสุนัขเลย
มา
ไปหาซื้อได้นะคะแม่ปุ๋ยไม่ได้สปอนเซอร์นะคะทุกคนอันเนี้ยเห็นว่าเอ้ยอยากลองเอามาแกล้งซีซี่เลม่อน ไม่เป็นผลอะไรเลยกินงับเลย
ชอบเลย
อ่าฮะ
อร่อยอ่ะเนาะ คอย
มีกี่ชิ้นนะพ่อบอมมี10
ดู
ชิ้นเลยเหรอแต่ราคาจำไม่ได้นะคะ
ดูจ้องใหญ่เลย เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> มีแต่หาง
อะไรอ่ะ
มีแต่หาง
อะไรอ่ะดู
อะไรอะ
ดูเดมอนดูเดมอน
แล้วนี่แหละยิ้มยิ้มตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มอง มอง
งับ
ยอมแพ้บอก
งับ
Good. ยอมแพ้
อร่อยดูโอ้หิวเหรอ
นั่งเอาคาง
ใช่
ชอบเลย
พาดที่โต๊ะเลยนะ
พอละ3 ชิ้นแล้ว
ไม่ใจเย็นสิจ๋า สรุปนะคะ ขนมจิ้งจก
ชอบมากค่ะ
ซีซี่เลม่อนชอบจ้า
ชอบมากเหรอ
บินเลย
แล้วนี่ล่ะ
ชอบจนบินเลย
นี่แล้วนี่ล่ะ
ซีซี่เลม่อน bye bye แล้ว
ตกไปละ
bye bye คุณผู้ชมหน่อยแล้ว bye bye
เกาะขึ้นมาบ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบาย